สวัสดีจ้า มาเจอกันกับอีทอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เนาะอีทก็ พาพระเอกออกมากินผัดไทยนะคะ อยู่ที่แก่งขามเนาะหรือว่าแก้งสนามนางพอดีมารับเงินนะคะ มารับเงินจากคุณยายต่างประเทศเอามาให้พี่ชายนะคะพอดียายฝากเงินมาให้พี่ชายใช้นะอีทฝากมาเป็นชื่ออีทนี่ก็เลยออกมารับเงิน แล้วก็เลยถือโอกาสพาพระเอกมา กินผัดไทยด้วยนะคะ <coughs> อีทก็มาส่งของนำนะคะ มาส่งของให้คุณพี่สายพิน ไปสวีเดนแล้วก็มาส่งให้กับพี่ๆน้องๆแฟนคลับหลายๆท่านที่สั่งเจจินคอลลาเจนโกรมานะคะ ก็เลยออกมาทีเดียวเลยพี่น้องจ๋า เป็นชั่วโมงเนี่ยยังบ่แล้วเลยไปติดอยู่ในธนาคารออมสินเพราะมันเป็นมันนี่แกรมเนาะนั่นแหละ ไปติดอยู่ในธนาคารออมสินประมาณเกือบ40 นาที ก็เลยช้าหน่อยนึงนะคะ พระเอกจะนั่นแหละหิวข้าวเช้านะคะข้าวเช้าของนางเกือบบ่าย 2นี่ก็ร้าน เพิ่งมากินร้านนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง อร่อยไหม
Yeah, good.
กูดหมดแล้วพี่น้องจ้า ผัดไทยหมู พอดีพวกพี่ชายพี่สาวอีทนะคะ ก็มาจากกรุงเทพด้วย มาจากกรุงเทพมาจากอุบลราชธานีนะคะอีทก็เลยบ่รู้จะสั่งอะไรก็เลยสั่งผัดไทยนะคะ สั่งผัดไทยไปให้พี่กิน เดี๋ยวอีทจะถ่ายให้ดูนะคะว่าครอบครัวอีทมีพี่มีน้องกี่คนใครที่ยังบ่เคยเห็นรอดูเด้อพี่น้องเด้อ ที่มากันครบทุกคนก็เพราะว่าลุงนะคะ น้องชายของพ่ออีทเสีย แล้วเขาจะทำฌาปนกิจศพวันพรุ่งนี้ที่นี่พวกลูกหลานก็เลยพากันมาถึงวันนี้แหละนะคะ มาถึงตอนเย็นแต่ว่าพวกพี่ๆของอีทก็มารออยู่บ้านแล้วอีทออกมาทำธุระมาส่งของนำก็เลย ยังไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ มีพี่ชายอีกคนหนึ่งที่หลาย ๆ คนยังไม่เคยเจอนะคะ หลาย ๆ คนยังไม่เคยเจอ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านอีกทอดหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะ ตัดภาพบรรยากาศมาช่วงกลางคืนเลยเนาะก็คือนี่แหละคือครอบครัวของอีทเนาะ วันนี้ก็คือได้เมนูลาบเป็ดนะคะ พี่น้องต้มเป็ดแล้วก็ลาบเป็ด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอยากที่บอก
อ่ะทักทายหน่อย
มาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับ มางานศพของคุณลุง มาเจอน้อง น้องก็ดูแล take care ดีมากครับ ขอบพระคุณมากครับ คุณน้องขอให้เจริญรุ่งเรือง
สาธุปุ๋ย นี่ ตาสำรวจยายน้อยตาล้วนนะคะ นี่จ้ะลาบเป็ด นี่คือลาบเป็ด อันนี้ต้ม
อ่ะจักเขาไปกิน กินก็ไปกิน
ไปตาสำรวจกินข้าวให้มันเร็ว นี่นะคะ พี่น้อง อันนี้คือตักมาแล้วส่วนหนึ่งนะ
เขา
อ้าวนี่จานเขาตาไปนะ
ผมก็มา
อืม
มีแต่สองเสียนี่แหละ อยู่นา
ช้อน
โอ้อาหาร
อ่ะนั่งลงเลยนั่งลงนั่งลง นั่งข้างอีพ่อหนูนั่งโลด ไปเถอะอ้วน นั่งข้างตา ตาห้างตาห้างยับไปหาอีพ่อให้อ้วนนั่งตรงนี้เถอะอ้วนเขาบ่ได้
มามา
ตักเขามาบ้านนี่ก็หลายเขาเนี่ย
นี่แหละพี่น้องจ๋าบรรยากาศครอบครัว ยังมีพี่ชายอีกคนนึงเขาไปตามเพื่อนอยู่ยังบ่ทันมาเนาะก็คือพี่ป๊อปเนาะคนนี้คนเสื้อขาวนี่ชื่อพี่โกเด้อพี่น้องจ๋า
ยายเอ้ย
พระเอกอะ ไปกินเบอร์เกอร์มาแล้วใช่ป่ะอยู่กินเบอร์เกอร์ใช่ไหม
Yeah.
ไหน นี่ นางบอกว่านางไปกินเบอร์เกอร์มาแล้ว
$2.35 Australian.
ลูก้า ลูก้า แบ่งไว้ให้เขาพี่ป๊อปพี่โกยังนะเขากิน
ผมไม่ยากผมไม่ยากขอให้หน้ากินก่อน ผมก็จะกินคนที่แหละ
ลูก้าลูก้าอ้วนอ่ะ นี่นะคะ มืดเถอะ นี่นะคะ พี่ชายอีทอีกคนหนึ่งที่หลายคนยังไม่เคยเห็น
สวัสดีครับ
เออ
ให้น้องรวยๆนะครับ
นี่
ตัวพี่ยังดำอยู่แล้วไปถ่ายกันไหมก็ยิ่งดำใหญ่ไม่ใหญ่
บอบดำมันแจ้ง
ยึด ให้
คุณน่ะดู จ่าบ่มีโรงพัก คือเขาว่า <laughs> จ่าอยู่ก็เรียกจ่าจ่านะคะ แต่ว่าจ่าไม่มีโรงพักนะคะ เอาเข้าไป
บอกเรียกผัวยายรถจานวน
มางานศพลุงนะครับ
ยังไง
เพราะโทโส บาปเพราะโมโห บาปโบราณกรรม บาปเพราะเวรกรรม บาปแต่ในปีนี้ เดือนนี้ วันนี้ ยามนี้ เวลานี้ บาปที่พวกข้าพเจ้า ทั้งหลาย ได้พลั้งพลาด ได้ประมาท ต่อคุณพ่อหลวงแสนนอก ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้า และลับหลัง ด้วยเจตนาก็ดี ไม่มีเจตนาก็ดี
กันเอาพี่น้องหลาย ครับผม เดินหน้าไปเดินหน้าไปเอาอีกคันมาอีก พี่โจ้เดินรถมาลูก รูปนะครับรูปของคุณพ่อฉลองแสนนอกให้คุณมายุรีแสนเอ้ยมายุระเอ้ยมายุรีแสนนอกครับมาถือ มาลีมาลีอยู่ไหนมาถือเอารูปเด้อ เอาแกะออกพี่เลี่ยมพี่เลี่ยมแกะออกแกะออกให้ถือแต่รูป เออง่ายๆนะครับเนาะ แล้วก็เอานี้ไปขึ้นรถลูกพี่ ไม่เอาไปหน้าครับแมวเออเอาไปหน้านะครับ น้องโจ้เดินรถหน้ารถมาลูกน้องโจ้ เดินหน้ารถมาพี่แหม่มต้องดูหน้ารถคันหน้าคันศพนะครับเดี๋ยวผมจะบอก ครับ เดินหน้ามาน้องโจ้เดินหน้ารถมา ดูรถด้วยเด้อดูรถด้วยพี่น้อง เดินหน้ามาเดินหน้ามา เอาขึ้นคันหลังก็ได้นะครับ ขึ้นคันหลังก็ได้ ดูหน้ารถนะพี่เก่งพี่เก่งดูรถหน้าให้หลานหน่อย เอาใส่คันนี้ เอาตั้งให้บนลงไปเอาตั้งให้บนหัวลง เอาลงมาก่อนครับผม รอลงแป๊บหนึ่ง ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อเอาอันนี้ออกลุงเปลี่ยนลุงเปลี่ยนอันนี้ออกข้างเพิ่นก่อน เออเพิ่นฉีดได้ยกง่ายๆลุงหอมเออลุงหอมถือห่อหมกไว้เออห่อนั่นไว้ <laughs> ห่อนั่นละห่อผ้านะ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อเพราะว่าบ้านมันบ่แข็งแห้ง หลายๆคนเอา แล้ว ดูสายไฟสายไฟเด้อสายอย่างดำๆน่ะสายอย่างดำๆน่ะเบิ่งให้แน่เออ เสียแมวตำเสาเลยเด้อระวังเด้อน่ะเออ ตำลงบัดนี้ตำลง เออ มามามาครับ ระวังเต็นท์เด้อตำลงนิดนึงเออทำมาเลย ให้เสียนกขึ้นรถก่อนเสียนกขึ้นรถไปก่อนเออเดี๋ยวให้รับข้างบน ค่อยๆค่อยๆเอ้ยขึ้นเดี๋ยวคุณจะจ่อย เออใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ โอ้ย เอากล้วยต้นกล้วยหนุนบ่ เอาใบกล้วยหนุนบ่ ไม่ใช่พอดี เอาลุงบอดไป เขายังบ่พร้อมเลย โอ้ยเนาะ เลยบ่บอกเขานะ เขายังบ่พร้อมก็ได้ เออ เอาขยับออกก่อนค่อยไปนั่น พี่โจ้ พี่โจ้ ขยับรถเดินหน้าไป เพราะว่ามันตั้งของบ่ได้ อ่ะ พี่ลอย พี่ลอยเดินหน้าไป พี่โจ้ปิดฝาท้ายแล้วก็เดินหน้าไปจะได้ตั้งอันนี้ได้
จ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อีทก็ขอปิดคลิปอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเพิ่งไปทำ เขาเรียกอะไรนะ ฌาปนกิจศพของคุณลุงของอีทเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ลุงก็คือพี่ชายของพ่ออีทนะคะ อีกหนึ่งท่านที่ได้เสียชีวิตไปกันแหละ อย่างที่อีทถ่ายทอดให้พี่ๆน้องๆได้ดูนั่นแหละ ก็คือพวกพี่น้องครอบครัวก็มากันทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋า <coughs> อีทก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายอะไรให้พี่ๆน้องๆดูส่ำไหน ก็เลยถ่ายบรรยากาศในงานนะ ถ่ายบรรยากาศในงานให้พี่ๆน้องๆดู เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ พี่น้องจ๋า บ๊ายบายค่ะ